ส้มตำ เหมือนเดิมอีกแล้วนะจ๊ะ อาหารหลักของน้ำหอมก็คือ ส้มตำจ้า มาเด้อมาเด้อ เพื่อนๆกินส้มตำกันจ้า ขาดไม่ได้ก็คือส้มตำนะจ๊ะ เปล่าตำก่อนจ้ะมันจะเลยนาทีก่อน <laughs> นั่นจะเนาะแต่ปลาร้าเยอะๆหน่อยนะจ๊ะ โอ้ มะเขือเทศลูกใหญ่ๆโตๆ ใส่เยอะๆเลย ลูกใหญ่ๆนะใส่ให้หมดเลยนะจ๊ะ แล้วก็ ใส่มะกอกด้วยจ้า ใส่ให้หมดเลยนะจ๊ะ เพราะว่า มะกอกไม่ค่อยเปรี้ยวนะจ๊ะ น้ำหอมมากินจ้ะมะแตง โอ้ยน่าใจเนาะ ว่าแต่จะเฮ็ดอีหยังกระทายก็ <laughs> ทายไปรวดนะจะหาการบ้านตรงปีมาก เฮ้ยน่าใจเนาะ ใส่เยอะหน่อยนะจ๊ะ จะได้นัวนัว เผ็ดเผ็ดนัวนัวๆนะจ๊ะ โอ้ หอมมากเลยจ้า หอมมากเลย เผ็ดเผ็ดหอมหอมๆนะจ๊ะ ส้มตำนี้เรากินได้ทุกวันนะจ๊ะ ขาดไม่ได้นะจ๊ะ เพราะว่าน้ำหอมชอบมากเลยจ้า ส้มตำจ้า เดี๋ยวชิมดูก่อนนะจ๊ะ โอ้ ไม่ต้องชิมยากเลยนะจ๊ะ รอบเดียวพอนะจ๊ะ โอเค